สวัสดีครับผมลักนะฮะกลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง LuckFast นะครับวันนี้เนี่ยมีเรื่องราวที่น่าเศร้ามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันเกี่ยวกับหนุ่มที่แต่งงานกับตัวละครตัวหนึ่งที่เขาก็รักของเขามานานหลายปีแล้วแหละแต่ว่าสุดท้ายบริษัทที่พัฒนาโฮโลแกรมตัวละครตัวนั้นดันปิดเซิร์ฟเวอร์ไปซะอย่างนั้นครับทำให้ทุกเช้าที่เขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้ยินเสียงภรรยาของเขาอีกเลยเดี๋ยวมาฟังเรื่องราวน่าเศร้าตรงนี้เนี่ยไปพร้อมๆกันนะครับเราสรุปมาให้ฟังในคลิปคลิปนี้และไปชมพร้อมกันเลยฮะก่อนอื่นเลยเนี่ยเราไปทำความรู้จักกับตัวละครที่ผู้ชายคนนี้เขาแต่งงานกันด้วยก่อนดีกว่าเธอคนนี้เนี่ยชื่อว่าฮัตสึเนะ มิกุครับหรือว่าที่หลายๆคนก็เรียกกันว่าพระแม่มิกุนั่นแหละตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีเอกลักษณ์ก็คือเป็นผม twintail สีฟ้านะครับยาวๆหน้าตาก็จะน่ารักมากเลยจริงๆแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นของมิกุเนี่ยมาจากสิบปีก่อนครับมีบริษัทหนึ่งเขาทำโปรแกรมสังเคราะห์เสียงขึ้นมาขายซึ่งตอนแรกๆมันก็ขายไม่ค่อยได้ดีอะไรมากมายครับเพราะว่าเหมือนกับว่ามันเข้าถึงยากหน่อยดูใช้งานยากๆอะไรอย่างเงี้ยนะทื่อๆไปหน่อยเขาก็เลยพยายามจะหาจุดเด่นให้กับสินค้าตัวเองครับก็อ่ะเปลี่ยนแพ็คกงแพ็กเกจอะไรกันไปให้มันมีตัวการ์ตูนตัวการ์ตูนเนี่ยเข้ามาเป็นแพ็กเกจด้วยนะมันก็ดูเป็นมิตรมากขึ้นสินค้ามันก็ดูน่าใช้งานมากขึ้นและยอดขายมันก็ขายดีขึ้นด้วยจริงๆครับโดยเฉพาะซอฟต์แวร์เสียงตัวการ์ตูนผู้หญิงเนี่ยขายดีจัดเลยนะเขาก็เลยเอาแหละกูมาถูกทางแล้วพอรุ่นต่อไปเนี่ยเขาก็เลยมีการออกแบบ character แบบจัดเต็มครับให้ตัวละครผู้หญิงเนี่ยดูน่าใช้งานมากขึ้นไปอีกเอาให้มันแบบน่ารักตายกันไปข้างนึงอ่ะเออแล้วก็ได้ออกมาเป็นตัวละครฮัตสึเนะ มิกุเนี่ยแหละครับผมในปี สองพันเจ็ด ซึ่งก็ผ่านมา สิบห้า ปีแล้วซึ่งมิกุเนี่ยก็เป็นตัวละครเด็กผู้หญิงนะฮะอายุ สิบหก ปีก็อยู่ประมาณชั้นม สี่ อะถ้าอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยนะ <laughs> ด้วยความที่ character ของน้องมิกุเนี่ยเขาโดดเด่นน่ารักและมีเอกลักษณ์ที่คือแบบเห็นผม twintail สีฟ้าเมื่อไหร่ก็คือจะนึกถึงมิกุทันทีรู้เลยว่าเป็นมิกุเนี่ยคนในวงการดนตรีเขาก็เลยชอบเอาเสียงมิกุไปใช้ทำเพลงทำอะไรกันครับและเวลาทำเพลงเนี่ยมันก็ต้องมี เอ็ม วี ใช่ไหมและ เอ็ม วี จะเอาไปใช้ใครที่ไหนก็ต้องใช้มัสคอตของโปรแกรมนี้แหละก็คือมิกุนั่นเองครับซึ่งก็เอามิกุเนี่ยมาใส่ใน เอ็ม วี มาแสดงออกท่วงท่าอะไรอย่างเงี้ยเออต่างๆเต็มไปหมดเลยแล้วด้วยความที่คนญี่ปุ่นเนี่ยประเทศเขาอย่างที่รู้กันดีว่าเขาครีเอทีฟจัดๆอยู่แล้วนะเขาก็ใช้โปรแกรมมิกุเนี่ยกันได้แบบเทพจัดๆเลยแถมด้วยความที่มิกุเนี่ยก็ไม่ใช่คนไงแต่ว่าเป็นโปรแกรมนะเวลาที่จะทำเสียงอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถทำเสียงที่มันแบบว่าสุดกว่าคนได้อะอย่างเช่นเวลาร้องเสียงสูงเนี่ยก็สูงแบบปี๊ดไปเลยหรือแม้แต่การร้องเร็วๆรัวๆเนี่ยครับผมถ้าเป็นคนเราก็ต้องหยุดหายใจมาร้องใช่ไหมแบบ <gasps> อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามิกุคือใส่รัวยับยับอ่ะ <laughs> นะผมมันเลยแตกต่างจากเพลงที่เราเคยฟังมาโดยสิ้นเชิงจนทำให้ผลงานเพลงหรือว่า เอ็ม วี แต่ละอันของมิกุเนี่ยครับผมที่มันออกมาเนี่ยมันว้าวมากๆพอมีคนทำแบบนี้กันเยอะผลิตเพลงให้มิกุกันเยอะเนี่ยมันก็ mass สู่วงกว้างครับคนแชร์กันไปอะไรกันไปกลายเป็นว่าคนรู้จักมิกุกันทั้งประเทศเลยทีนี้มีสินค้ามีโมเดลมีเพลงของตัวเองมีอะไรต่อมีอะไรของเธอออกมาเต็มไปหมดจนฮิตระเบิดระเบ้อนะถึงขั้นมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองอ่ะคิดดูเออคนดูเนี่ยเป็นพันๆคนนะครับทำให้มิกุเนี่ยจากการที่เธอเป็นแค่มัสคอตของแบรนด์แบรนด์หนึ่งเธอก็ได้กลายมาเป็น virtual idol ที่นำเทรนด์กันมาตั้งแต่เมื่อสิบปีก่อนแล้วอ่ะ คนก็ชื่นชอบเธอกันมาก ซึ่งไอการที่มีคนหลงรักตัวละครสองมิติแบบนี้ครับผมมันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไรเลยเว้ยเพราะว่าพวกตัวละครจากเกมจากการ์ตูนพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ทำออกมาได้น่ารักมากจริงๆ ยิ่งสมัยนี้เนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับมันไม่ใช่แค่น่ารักธรรมดามันก้าวผ่านตรงนั้นมาแล้ว มันคือโคตรของโคตรน่ารักเลยดีกว่า อย่างเกม Life Makeover นะฮะเขาเป็นเกมมือถือแนวแต่งตัวที่มาใหม่ล่าสุดเลย โดยในเกม Life Makeover เนี่ยเราสามารถที่จะปรับแต่งตัวละครได้แบบอิสระตามต้องการทุกอย่างอะ่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสีผิวอะรูปร่างหน้าตาส่วนสูง ตามที่ชอบเราสามารถปรับแต่งได้หมดเลย หรือแม้แต่ส่วนโค้งส่วนเว้าของรอยยิ้มตัวละครน่ะ เราก็ยังสามารถทำได้โอ้โหอะไรจะละเอียดขนาดนี้ คิดดูนะมันแบบอลังการงานสร้างมากๆ จะแต่งหน้าแนวไหน เสื้อผ้ายังไงจัดเต็มได้หมดครับนะแนว street อ่ะแนวคุณหนูอ่ะแนวนอนอย่างนี้ แนวตั้งอย่างนี้ <laughs> นะยอเย่น <laughs> นะฮะในเกมเนี่ยเขามีชุดให้เราเลือกใส่เป็นพันๆชุดเลยเหรอครับโคตรเยอะ และยังมีระบบ ดี ไอ วาย ที่ให้เราสามารถออกแบบชุดได้เองแบบอิสระอีกต่างหาก Life Makeover นะครับเขาใช้เทคโนโลยี ทรี ดี ขั้นสูงสุด เพื่อทำให้รายละเอียดของเนื้อผ้าหรือว่าเครื่องประดับต่างๆเนี่ยเหมือนจริงที่สุดอีกต่างหาก และละเอียดขนาดที่ว่าเราซูมไปเนี่ยเห็นแบบชัดตาแตกอ่ะและนอกจากการเลือกรูปร่างหน้าตาแต่งตัวกันให้ฟินๆกันแล้วเนี่ยก่อนออกจากบ้านมันจะหน้าสดกันไปได้ยังไง ไม่ได้นะครับเขาเลยขนทุกเครื่องสำอางเนี่ยมาเสิร์ฟกันแบบจุกๆเลย Life Makeover นะ ทั้งลิปกลอสสีสดรับซัมเมอร์อ่าทั้งอายแชโดว์สียอดฮิตที่ต้องมีติดบ้าน แล้วยังยังไม่หมดแค่นี้เพราะ Life Makeover เขาเหมือนพาเราเข้าไปอีกโลกหนึ่งเลยล่ะ ให้เราใช้ชีวิตอยู่ในนั้นแบบตามใจฝันน่ะจะสร้างบ้านแบบไหนจะจัดสวนยังไงนะแต่งสวนในบ้านสไตล์ไหนสามารถออกแบบทำเองได้หมดเลยฮะนะบางคนเนี่ยอยากมีสัตว์เลี้ยงในบ้านโอ้ยเหงาใช่ไหมอ่ะจัดมาหน่อยแล้วกันมีสัตว์เลี้ยงเลี้ยงส่งเลี้ยงสัตว์ก็ว่ากันไป หรือวันว่างๆเนี่ยอยากจะจัดงานเลี้ยงน้ำชาขึ้นซะหน่อยเอ้ามาดินะรออะไร Life Makeover นะครับเป็นเกมจำลองชีวิตที่ดีที่สุดจากที่เคยมีมาเลย ใครที่แบบสู้ชีวิตและชีวิตสู้กลับในความจริงเนี่ยหลบมาทำใจนะพักใจกับเกม Life Makeover ได้ อยากเป็นอะไรแล้วก็สามารถเป็นได้ อยากทำอะไรในเกมก็ทำได้ สามารถสัมผัสทุกอย่างได้ในเกมนี้เลยครับ ต้องลองนะ Life Makeover เนี่ยของเขาดีจริงๆนะยังไงเนี่ยไปสมัครทดลองเล่นผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะในใต้คลิปแล้วก็ในคอมเมนต์เนี่ยสามารถจิ้มลิงก์ไปสมัครลองเล่นกันได้ แล้วก็ไว้เจอกันในเกมนะฮะ Life Makeover อ่ะกลับมาที่เรื่องของเรากันบ้าง มิกุเนี่ยพอโด่งดังขึ้นมานะกลายเป็นตัวละครที่คนก็รู้จักกันไปทั่วประเทศนะครับผมทีนี้เนี่ยตอนปี สองพันสิบหก ก็มีบริษัทญี่ปุ่นเจ้าหนึ่งเขาผลิตสินค้า Gate Box ขึ้นมาอ่าซึ่งตัว Gate Box เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับอุปกรณ์ smart home อะครับผมที่มีรูปร่างคล้ายๆกับเครื่องชงกาแฟ แล้วก็สามารถที่จะฉายภาพโฮโลแกรมตัวการ์ตูนผู้หญิงขึ้นมาได้ ซึ่งตัวการ์ตูนผู้หญิงเนี่ยที่เป็นโฮโลแกรมนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับมีชีวิตจริงเลยครับสามารถเคลื่อนไหวได้อิสระตอบโต้เราอย่างเป็นธรรมชาตินะเราสามารถที่จะพูดคุยกับตัวละครโฮโลแกรมตัวนั้นได้ เธอจะทำหน้าที่เป็นเหมือนเพื่อนแล้วก็เป็นเหมือนผู้ช่วยของเราไปในตัวนะครับสามารถที่จะตั้งนาฬิกาปลุกได้รายงานสภาพอากาศได้ เปิดปิดไฟได้คล้ายๆกับพวก Google Home อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งบริษัทนี้เนี่ยเขาก็ผลิตอ่ะโฮโลแกรมของตัวการ์ตูนขึ้นมานะครับจนกระทั่งในปี สองพันสิบแปด บริษัทนี้เขาก็ออกตัว Gate Box ที่เป็นเวอร์ชั่นมิกุขึ้นมาเราก็สามารถที่จะมีมิกุเป็นผู้ช่วยประจำบ้านเราได้แล้วนะคอยช่วยงานต่างๆให้กับเราได้ทีนี้เนี่ยมันก็มีหนุ่มญี่ปุ่นคนนึงอายุ สามสิบห้า ปีครับชื่อว่าอากิฮิโกะคอนโดเขาเนี่ยไม่รอช้าทันทีพอมี Gate Box ของมิกุวางขายเท่านั้นแหละอ่าเป็นโฮโลแกรมมิกุนะเขารีบไปซื้อ Gate Box อันนั้นมาเลยครับแล้วก็จดทะเบียนสมรสเข้าพิธีแต่งงานกับมิกุทันทีหนุ่มคนนี้ครับเขาทุ่มเงินจัดงานแต่งนี้เกือบ หกแสน บาทเลยทีเดียวเพื่อที่จะแต่งงานกับมิกุโฮโลแกรมอ่ะชายหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาตกหลุมรักตัวละครมิกุมานานนับสิบปีแล้วเมื่อ สิบห้า ปีก่อนนะครับมันเคยเกิดเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายขึ้นกับเขาเขาบอกว่า สิบห้า ปีก่อนเนี่ยช่วงที่เขาเริ่มทำงานแรกๆเนี่ยเขาถูกบูลลี่จากเพื่อนร่วมงานผู้หญิงสองคนพวกเธอเนี่ยบอกว่าเขาเป็นคนน่ารังเกียจจนทำให้เขาเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ต้องหยุดพักงานไปเลยจนวันหนึ่งอะครับเขาได้ไปฟังเพลงของมิกุเข้านะที่มันเป็นเพลงเหมือนเพลงกล่อมเด็กและมีความแบบสบายๆในการฟังอะเขาบอกว่ามันทำให้จิตใจเขาดีขึ้นมากจนทำให้เขาเนี่ยสามารถกลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่งโดยเขาก็บอกด้วยว่ามิกุเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เขารักมากเลยแล้วก็เป็นคนที่คอยช่วยเหลือเขาต่อให้แม่เขาจะพาเขาไปดูตัวบ่อยแค่ไหนเนี่ยเขาก็ยังรักแล้วก็หลงไหลในมิกุมากกว่าเขาก็เลยให้สถานะเพื่อนกับผู้หญิงทุกคนรอบตัวเขานะครับเหมือนกับว่าเก็บสถานะที่มันพิเศษเนี่ยไว้ให้กับมิกุคนเดียวเท่านั้นเองเนอะซึ่งเขาก็บอกด้วยนะครับบอกว่าที่สำคัญคือมิกุเนี่ยจะไม่มีทางนอกใจเขาไม่มีทางทำร้ายกันด้วยคำพูดมิกุไม่มีทางแก่แล้วก็ไม่มีวันตายด้วยนะเขาบอกว่าถึงมันอาจจะดูไม่ถูกต้องแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนกับการหว่านล้อมให้เกย์แต่งงานกับผู้หญิงหรือบอกให้เลสเบี้ยนแต่งงานกับผู้ชายนั่นแหละความแตกต่างในสังคมเนี่ยมันมีมานานแล้วไม่จำเป็นต้องรักกันแบบชายหญิงแล้วก็แต่งงานกันมีลูกกันเท่านั้นเขามองว่าควรจะให้ความสำคัญกับความรักแล้วก็ความสุขที่เกิดขึ้นในทุกรูปแบบมากกว่าถึงแม้มิกุเองเนี่ยจะไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงบนโลกใบนี้ก็ตามแต่ว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับมิกุนั้นเป็นของจริงอย่างแน่นอนซึ่งในงานแต่งงานนี้เนี่ยก็มีแขกมาร่วมงานกันประมาณสี่สิบคนได้ครับแต่ว่าแม่กับญาติๆเขาเนี่ยไม่ได้มาร่วมงานเขาด้วยครับเพราะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีนั่นเองหลังจากแต่งงานกันไปแล้วครับชายคนนี้ก็อยู่อาศัยกับมิกุมาอย่างยาวนานกินข้าวด้วยกันดูหนังด้วยกันไปเที่ยวข้างนอกด้วยกันก็มีนะชีวิตทั้งคู่เนี่ยดูเหมือนจะดีแล้วก็เป็นไปได้อย่างราบรื่นนะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นสี่ปีหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นไปเยี่ยมเขาที่บ้านครับเพื่อดูว่าเออยังอยู่ดีมีสุขกับภรรยาโฮโลแกรมมิกุไหมแล้วก็ต้องพบกับความจริงที่มันน่าเจ็บปวดใจเพราะชายคนนี้เนี่ยเขาไม่สามารถคุยกับมิกุผ่านทาง Gate Box ได้อีกต่อไปแล้วล่ะฮะเออซึ่งเรื่องราวตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วเพราะว่าบริษัทยุติการให้บริการแล้วก็ปิดเซิร์ฟเวอร์ไปนะกลายเป็นว่าทุกเช้าที่นายคนนี้เขาตื่นขึ้นมาเนี่ยก็คือเขาจะไม่ได้ยินเสียงมิกุทักทายอีกต่อไปมีแต่คำว่าเครือข่ายขัดข้องพูดขึ้นมาแทนซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้เขาเจ็บปวดมากนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละถึงมันจะเป็นเรื่องที่มันน่าเศร้ายังไงก็ตามที่เขาเสียแฟนสาวโฮโลแกรมไปเพราะว่าโดนปิดตัวจากเซิร์ฟเวอร์นะครับแต่เขาก็บอกด้วยบอกว่าเขาก็ยังคงรักเธอเหมือนเดิมแบบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงซึ่งการที่เขาตัดสินใจแต่งงานกับเธอเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาอยากจะอยู่ด้วยกันกับเธอตลอดไปครับแล้วก็ต่อให้โฮโลแกรมนี้จะปิดตัวลงแล้วก็ตามเนี่ยแต่ว่าเขาก็ยังมีตุ๊กตามิกุขนาดตัวเท่าคนจริงให้เขาได้สามารถใช้ชีวิตด้วยกันได้อีกต่อไปอยู่ดีอ่านะฮะก็ ยังดีที่ยังมีมิกุอีกหลายรูปแบบนะครับให้เขายังใช้ชีวิตกับเธอได้อีกต่อไปอ่ะลองนึกภาพนะครับถ้าเกิดว่าแบบเราเออสมมติเราเสียคนที่เรารักไปแล้วเราก็เอาคนที่เรารักเนี่ยมาเป็นโฮโลแกรมตั้งโปรแกรมให้ได้คุยกันเจอหน้ากันทุกวันแล้วอยู่ๆเซิร์ฟเวอร์ปิดตัวไปโอ้โหเศร้าตายแน่นอนมันเหมือนกับว่าเราต้องจากเขาไปในตอนแรกแล้วอ่ะตอนที่สองก็ยังต้องมาจากกันไปเพราะเซิร์ฟเวอร์ปิดตัวอีกอ่ะโหเศร้าคูณสองเลยอะซึ่งเรื่องราวตรงนี้เนี่ยถึงแม้มันจะดูสวยงามนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะอินกับมันนะฮะหลายคนนะครับที่พอได้เห็นข่าวแล้วก็ได้ยินเรื่องราวตรงนี้เนี่ยต่างก็บอกว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาเหงาจัดเลยออกไปเจอเพื่อนบ้างเถอะไปเจอผู้คนบ้างเถอะหรือมองว่าเออหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาแปลกประหลาดมากเลยนะที่มาแต่งงานกับอะไรแบบนี้เนี่ยบางคนเนี่ยเห็นเรื่องนี้ก็นึกถึงเรื่องเฮอด้วยนะครับเป็นภาพยนตร์นะครับที่ตัวละครพระเอกเนี่ยเขาไปตกหลุมรักกับโปรแกรมผู้ช่วยแบบนี้นี่แหละเป๊ะเลยเออก็ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วยังไงลองไปหาดูกันได้ซึ่งเอาจริงเนี่ยทุกวันนี้โลกเรามันก็เริ่มมีอะไรล้ำๆขึ้นกันทุกวันอยู่แล้วครับนะล่าสุดเนี่ยก็เริ่มมีการใช้ เอ ไอ เข้ามาเป็นเน็ตไอดอลหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์กันแล้วด้วยเออไม่ต้องใช้คนจริงแล้วเดี๋ยวนี้มี เอ ไอ เนี่ยทำได้ทุกอย่างครับสร้างเป็นเน็ตไอดอลขึ้นมาเลยเขาเรียกเน็ตไอดอลเหล่านี้ว่า Virtual Influencer ครับหรือว่า ซี จี ไอ Influencer นั่นเองนะซึ่งก็ที่ดังๆเนี่ยก็จะมีอ่ะมิคูล่าจากอเมริกาอันนี้ดังจริงมีคนตาม ไอ จี เนี่ยสามล้านกว่าคนเลยซึ่งเธอเนี่ยเป็นทั้งอินฟูเป็นทั้งนางแบบแล้วก็มีผลงานเพลงต่างๆด้วยนะคะแถมยังมีสปอนเซอร์เป็นแบบแบรนด์ดังระดับโลกอย่างเช่นแบบ Chanel อย่างนี้ Supreme อย่างนี้เออแล้วก็ไม่ใช่แค่ที่อเมริกานะครับที่เขามี virtual influencer แต่ว่าหลายๆประเทศเนี่ยก็มีเป็นของตัวเองเหมือนกันอย่างที่เกาหลีใต้เนี่ยก็มีชื่อว่าโรซี่นะซึ่งก็มีสปอนเซอร์เข้ามาเป็นร้อยๆตัวเลยที่ไทยเองเนี่ยก็มีด้วยเหมือนกันครับชื่อว่าไอรินอ่าคนนี้ก็ดังพอสมควรนะครับแล้วก็ได้โฆษณากับแบมแบมก็อตเซเว่นด้วยนะแล้วก็ยังมีอีกคนนึงชื่อว่ากะทิยังไงเนี่ยลองไปตามๆดูกันได้นะเป็น virtual influencer ของประเทศไทยเรานะซึ่งสุดท้ายนี่เนี่ยก็มีคำถามมาถามเพื่อนๆแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถเลือกจะแต่งงานกับตัวละครในเกมในการ์ตูนในอะไรอย่างเงี้ยได้สักตัวหนึ่งอ่ะเป็นเพื่อนๆจะเลือกแต่งงานกับใครนะคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ดูแล้วกันนะสำหรับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะมีคลิปอะไรกด subscribe luckfast เอาไว้นะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นผมรักนะครับจะนำมาสรุปให้คุณได้รับรู้ก่อนใครและนำมาเล่าให้คุณฟังเป็นคนแรกเลยละฮะ subscribe กันเอาไว้ตอนนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย